สวัสดีครับ สาม จี Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่น Toy War Robot Rampage Smilodon นะครับ หรือว่าเสือเขี้ยวดาบของเรานั่นเองนะฮะ นี่เราจะมาประกอบเสือเขี้ยวดาบกันนะครับ ว่าจะเท่ขนาดไหนไปดูกันครับ อย่างแรกเริ่มแรกเรามาเปิดกันนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ เราได้ชิ้นส่วนของเสือเขี้ยวดาบมานะครับ หลังจากนั้นเราจะประกอบนะครับ หางของเสือเขี้ยวดาบนะครับ แล้วก็ลำตัวนะครับ เสือเขี้ยวดาบนะครับ แล้วก็ส่วนของคอนะครับ เมื่อเราได้สันหลังเขาแล้วนะครับ เราจะประกอบตรง ลำตัวต่อนะครับผม มีส่วนล็อกนิดหน่อยนะครับ เพื่อความแข็งแกร่งนะฮะ เป็นซี่โครงนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของลำตัวนะครับ เสริมด้วยเหล็กกล้านะครับ แล้วประกอบส่วนหัวของเสือเขี้ยวดาบนะครับ แล้วก็เขี้ยวของเขานะครับ ฟันกรามทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสริมเกราะนะครับ เสริมใยเหล็กให้กับเขาครับ เพื่อความแข็งแกร่งปกป้องบริเวณลำตัวนะครับ ประกอบส่วนท้ายนะครับ เพื่อสามารถให้วิ่งได้นะครับ หลังจากนั้นมาเสริมเกราะนะครับ ด้านนอกนะฮะ ด้านนอกนะครับ ลายเสือนะครับ ที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ เสริมเกราะชั้นที่สามเข้าไปนะครับ ทั้งส่วนของขาหน้าและขาหลังนะครับ เสริมเข้าไปนะครับ เสริมส่วนล็อกครับผม หลังจากนั้นเรามาเสริมเกราะที่บริเวณหน้าครับ เพื่อให้ เกิดความน่าเกรงขามนะครับ เสริมเกราะบริเวณคอนะฮะ ปกป้องนะครับ เสริมเกราะบริเวณลำตัวนะครับเนี่ยเราจะได้ลำตัวของเสือเขี้ยวดาบมาทั้งหมดแล้วนะครับ เสริมบริเวณหางนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปเรามาทำขากันนะครับ น้องๆครับ เรามาทำขากันนะครับ ก็เสริมขาเข้าไปนะครับ เพื่อความแข็งแกร่งนะครับผม อืม สุดยอดมากเลย นะครับ เสือเขี้ยวดาบของเรา เนี่ยครับ เราได้ขาหน้ามาแล้ว ขาหน้าแข็งแกร่งนะครับ ต่อไปเป็นขาหลังครับ ทำขาหลังเขานะครับ เนี่ยครับ เสริมขาหลังนะครับ นี่ประกอบขึ้นมาแล้วครับ หลังจากนั้นเราไปทำส่วนของเกาะที่ขาหน้านะครับ บริเวณขาหน้านะครับ เราจะใส่เข้าไปนะฮะ เนี่ยครับ เสริมเกาะบริเวณขาหน้านะครับผม เสริมหลายๆชั้นหน่อยนะฮะ แล้วก็ทำเกาะขาหลังครับผม เสริมเกาะเข้าไปเนี่ยครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เนี่ยครับ แล้วสุดท้ายเป็นส่วนอาวุธครับ เราจะติดตั้งอาวุธให้กับเสือเขี้ยวดาบของเรานะฮะ ประกอบอาวุธกันนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ลำกล้องเข้าไป นี่เราก็จะได้เสือเขี้ยวดาบที่พร้อมใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเรามาเทสทดสอบกันแล้ว นะครับ อืม เนี่ยครับลองวิ่งดูครับเสือดาบ เนี่ยครับทดสอบการวิ่งไปข้างหน้าครับ วิ่งไปข้างหลังนะครับ ลักษณะการวิ่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทดสอบการโจมตีครับ นี่เนี่ยครับโอ้โห ฟันทีมีฝนดาวตกด้วยนะฮะ ยิงปืนครับยิงปืนคูครับ คูด้วยเสียงแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับโอ้โหถ้าเราโดนโจมตีเรามี สิ่งที่ป้องกันครับโอ้โหเนี่ยนะครับ นี่นะครับการป้องกัน เป็นไงครับเสือเขี้ยวดาบของ ของเราครับแข็งแกร่งพอหรือยังนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าอยากให้ทำอีกครับ ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์นะครับแล้วเจอกันอีกครับขอบคุณครับ